สวัสดีจ้า อาผู้ว่าจะใส่เนาะอาผู้นี่เนาะ <laughs> จ๊ะเอ๋ได้เอียงมาฝาก น้องมานาให้อาผู้ไปซื้ออีหยังมานี่
ซื้อตู้เย็นกับเครื่องซักผ้า
โอ้ซื้อตู้เย็นกับเครื่องซักผ้ามาให้ย่า
แม่น หาเวียกให้ยา
ว่าเครื่องซักผ้าย่าอันปั่นบ่ได้แล้ว ก็ไปเปลี่ยนล้อรถบ่
เปลี่ยนยางรถ
เปลี่ยนยางรถ
หาได้ออกเดินทาง
<laughs> เตรียมพร้อม
ไปในเมือง อย่านะ
น้องมานะเพิ่นซื้ออันตู้เย็นกับเครื่องซักผ้ามาไว้ให้ย่าบ่ ให้อาปู่เพิ่นซื้อมาให้ อาปู่เพิ่นไปเปลี่ยนอันยางรถเนาะจ้ะมื้อนี้ เพิ่นก็เลยโทรให้อาซื้อมาไว้ให้ย่าเลย เพราะว่าเครื่องซักผ้าก็จั่งที่เห็นเนาะจ้ะเนาะของย่าก็ ซักได้อย่างเดียวบ่มีอบแห้ง เพิ่นก็เลยซื้อให้ใหม่ซื้อแบบซักแบบอบแห้งแล้วก็ตู้เย็นก็มีอยู่จ้ะแต่ว่ามันบ่เย็นเนาะ เพิ่นก็สิอีดูย่าเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เลยซื้อมาไว้ให้ใช้จ้ะ ยกลงได้อยู่บ่ล่ะบัด
ไปโลกพุ่นละ
บ่ยกลงได้อยู่บ่บัด
ลงนะเธอเก
อยู่ข้างล่าง เบิ่งงัวเบิ่งควายตัดหญ้าอิหยังอยู่ข้างล่าง
อยู่แต่เฮานี่ติ
เออ โทรไปล่ะ เพราะว่าอันมันเอาไปทางพุ่นบ่ได้เขาเจ้ามากางเต็นท์
กลางอีกแล้วบ่
มันวันหยุดเด้ เขาถอยลงไปมันสิบ่ตีลังกาลงบ่ บ่
บ่ไอ้มิ้นจะเอาของเฮาลงก่อนบ่
โอ้ ซื้ออีหยังมา
ผู้ก็ซื้อเครื่องซักผ้า
บ่เอ้า มันคือบ่ซ้ำกันเออซ้ำกันบ่
14กับ16ที่แรกว่าสิเอา 20 โล
โอ้ อันนั้น16เครื่องใหญ่ อันนี้14
อันนี้14บ่
เออ14
ของมานา16ที่แรกว่าสิเอา20โล
โอ้ มานะเอา เขาเอิ้นว่าหยังยกลงได้บ่อันนี้
อาจจะให้เรา ยก
ยกดากบ่
เปิดประตูเฮือนไหม
เอา
เอาโอ๊ย
<laughs> คนหนัก ไปเลยไปเลยเออไปเลยโอ้ยเกือบหัก มาใส่คุณนายขิง โอ้เพิ่งก็ได้กระเป๋าเทมาพายแถวะ น้องมันน่ะ ขนาดใหญ่16ไป ปะปัก ปักระวัง มักเตียหน่อย มือขวา <laughs> โอ้ นี่จะแม่นโฮมเย็นเด้อจ้ะหมองนี่ แต่ว่าเสียดายแต่ว่าอันนี้ละจ้ะ ลูกยางมันตกลงมา คันตัดหมองอันนี้ออกก็สิพอเฮ็ดหม้องจอดรถอิหยังไว้ชั่วคราว มันเป็นฮ่มดีนะ มาถึงแล้วนะมานะ สายไฟเด้อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออไป เอามิดอะไรล่ะ เฮ้ย พอ น้องปาล์ม รถมาส่งหยังนี่มาเบิ่งดู <laughs> มาเบิ่งดูรถเพิ่นมาส่งหยังนี่ มาเบิ่งมาเบิ่ง สั่งหยังไว้ ฮะ สั่งหยังรถเพิ่นคือมาส่งนี่ สั่งหยังไว้รถคือมาส่งนี่ <laughs> ฮะ สั่งหยังไว้ เอาเงินมาจ่ายของมาส่งแล้ว
โอ้แม่
<laughs> ไปเบิ่งดูมันคืออหยัง
อหย่างคืออหย่าง
เครื่องซักผ้าบ่ เครื่องซักผ้ากับตู้เย็น ซักลงไปปะดิ <laughs> ฮะ
จบแม่ของทางมัน
<laughs>
โอ้ย
ได้ เอา ไปทางมันเลยเนาะ รวมมันจะได้จ้ะ
ผู้ใดอันนั้นน่ะ โอ้ กาย อ๋อมันติดอันนี้เด้ ติดสายอัน
ผมจับโซ่อันนั้น
ฮะ
เออแม่ยกเอาแม่
โอ้ย
ของทางมันเลย
ไกลมาแล้วให้ไกล
เออว่าให้ไกลยกขึ้น วางมือต่ำ เลย นั่นแหละวางแก่น่ะก็ได้ตัว
นี่แหละ
อันนี้นะอัน แกะออกแกะออกแล้วกะเดี๋ยวพอเสียบเดี๋ยวตะเล่นค่อยเสียบ
อิหยัง
เครื่องซักผ้าเอ้ยตู้เย็น
อืม
เขาจะว่า3 ชั่วโมงหรือ3 นาทีอหย่างบ่รู้ล่ะผู้จำบ่ได้
จังเสียบหรือว่าเสียบไว้
จังเสียบ
โอ้
พักมันสะกอนเนี่ย แล้วก็เก็บใบประกันมันด้วยดีล้างนี่จะฟ้าให้มันถูกน้ำผู้ เพื่อเป็นหยังเขาให้ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ แกะอันนั้นออกเก็บใบประกันไว้เก็
เออมาแกะดูดิชอบไหม
บล้างไว้พร้อมอย่าให้มันถึงน้ำ
โอ้ยจะแก้วตะแลงก็ได้ดอก
แกะไว้นี่แกะไว้
ฮะ
เขาให้แกะออกจากเครื่อง
โอ้ว่ะ เอามีดมาตัด
เครื่องซักผ้าบ่เป็นหยังแกะแต่ตู้เย็น
เอามีดมาตัดอีละ
แกะแต่ตู้เย็นออกเครื่องซักผ้าบ่เป็นหยัง
เร็วๆคุณเออ ซักมาในเสื้อผ้ากัน
<laughs>
บ่ได้เอาอัตโนมัติเด้เขาบ่แนะนำให้เอา
บ่
นำ
น้ำเขาบ่มีน้ำมันเขามันคอย
เขาก็เลยบ่ให้เอาบ่
น้ำมันคอยน้ำมันบ่แห้งมันสิเฮ็ดให้เครื่องซักผ้าพังเร็ว
อืม
เขาว่าถ้ามีทางเก็บน้ำหรืออีหยังอ่ะ
อันนี้ซักผ้าห่มได้
ได้
16ว่ะ
6 ฟุต5 ฟุต 6 ฟุตได้
อืม
ตู้เย็นเพิ่นก็เอาตู้เย็นใหญ่เลย
โอเคจ้า
ข้างในข้างในหัวข้างในข้างห่าง
คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่